อุ้ย ambush มาอีกสิ อุ้ย มาอีกหรือเปล่า เดี๋ยวหาตู้ไม่เจอ มาแล้วมันมาแล้ว ว้าว เป็นยังไงล่ะ ฉันเตรียมตัวมาอย่างดี เดี๋ยวปาระเบิดใส่ซะเลย ไปหรือยัง คุณคิดว่ามันยังไม่ไปอีกนะ กำลังจะถามว่าคุณคิดว่ามันไปหรือยัง ไปหรือยังเล่าดิไปจริงๆหรือยังปาระเบิดอัดแม่งเลยดีไหม อีระเบิดนี้มันใช้ยังไงวะ หมดหรือยัง <laughs> น้อง พอ โอ้ my god พระเจ้าช่วย แอมบุช หรือว่าเราต้องไปเลยวะ มันจะอยู่นานเกินไปแล้วนะ โอเคเลย มันจะไม่มาแล้วนะ ตกใจ